น้องสีช่วยพี่หน่อยนะ
โอ้ย โอ้ยเจ็บ
ทำไมน้องสี ใจเต้นแรงจังจ๊ะ
เออ
โอ้ยดูสิ หน้าเน้อหูเหอแดงไปหมด เขินละจ๊ะ
เขินอะไร
ก็เขินที่อยู่ในอ้อมกอด อุ่นๆของพี่ไงจ๊ะ
นี่ อย่ามาทำอย่างนี้กับฉันนะ ฉันไม่ได้เหมือนนางพิกุลที่นายจะมาทำรุ่มร่ามเหมือนที่ไอ้ทิวทำกับนางพิกุลได้ ปล่อย
โอ้ย น้องสีพี่ขอโทษพี่ก็แค่คิดถึงน้องสีอะ
จะมาคิดถึงฉันทำไม
น้องสีไม่เป็นเหรอจ๊ะเวลาน้องสีแอบรักใครสักคน น้องสีไม่คิดถึงเขาบ้างเหรอจ๊ะ อย่างน้อยก่อนตาย พี่ก็ได้สารภาพ ให้คนที่พี่รักได้รับรู้ ถึงตายไป พี่ก็ไม่เสียดายชีวิต
ฉันกำลังจะแต่งงาน นายทำใจซะเถอะ
น้องสีจะแต่งงานกับลูกชายกำนันเปลวเหรอจ๊ะ
ปากมันไม่ตรง
ยังไงพี่ก็จะไม่เลิกรักน้องสีง่ายๆหรอก คอยดู
ทำไมไม่รู้ มันแปลกไหม เกิดขึ้นเมื่อ
จะปฏิเสธหัวใจตัวเองได้นานสักแค่ไหนนะ น้องสีของพี่
มันเป็นอะไร หรือว่ามันแอบรักเขาแล้ว ท้อใจหรือหนอ เฝ้ารอต้องเป็นกังวล วุ่น